มติครม.ที่ออกมาช่วงวันอังคารที่ผ่านมาครับ
ลดอะไรบ้างไหม
ครม. ฮะ
ลดบ้างไหม
มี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 อันนี้ลดเลย
อ่า <laughs> ค่ะ
ลดสองลดเลยนะครับผม
ค่ะ
ครม.มีมติเห็นชอบนะครับเมื่อ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาในสองมาตรการลดค่าครองชีพด้านพลังงานจากปัญหาความขัดแย้งนะครับในยุโรปประกอบด้วยการให้ส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
ค่ะ
และให้ส่วนลดค่าราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินทั้งหมดสำหรับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่มีใบอนุญาตจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกโดยปรับปรุงรายละเอียดมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานในปัจจุบันดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กอันนี้ไม่รวมส่วนราชการและก็ไม่รวมรัฐวิสาหกิจครับ
ค่ะ
ที่มียอดการใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนเป็นเวลาสี่เดือนคือพฤษภาคมนี้เลยนะฮะเดือนหน้าเลยถึงสิงหาคมนะครับสองคือให้ส่วนลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินสำหรับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่มีใบอนุญาตจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกจำนวน
ค่ะ
หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า คนอันนี้ข้อมูลวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาในรูปแบบรัฐร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันอันนี้คือต่อคนต่อวันด้วยนะ
ค่ะ
และไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน กับปั๊มน้ำมันที่ร่วมโครงการเริ่มเดือนหน้าเลยพฤษภาคมถึงกรกฎาคมอันนี้สามเดือนพร้อมยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะที่ได้รับเงินจากโครงการดังกล่าวก็คือภาษีนะครับก็ยกเว้นไปเลยและทีนี้แหละใช้ยังไงวิธีใช้สิทธิ์เติมน้ำมันในรูปแบบรัฐร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันและทั้งเดือนเนี่ยต้องไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ หนึ่ง ผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์กดยืนยันสิทธิ์และเงื่อนไขผ่านแอปพลิเคชัน สอง จ่ายเงินโดยสแกนนะครับ คิว อาร์ Code กับปั๊มน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการเงินสดใช้ไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องสแกน สาม ปั๊มน้ำมันเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันฝั่งผู้ขายง่ายๆเหมือนใช้โครงการคนละครึ่งเงินต้องอยู่ในแอปพลิเคชันไม่ใช่เงินสด